ไหว้ครูไหมไหว้ครู
พี่นางบอก
เดี๋ยว เอฟ ซี จะแบบว่าเป็นอะไรกันครับทีมงาน
มุมแดง
มุมแดง
มุมน้ำเงิน
นี่ใครเนี่ย กิตติศักดิ์สวัสดีครับพี่กิตติศักดิ์
อุ้ยคุณหมอพัชชีคุณหมอพัชชีมา
สวัสดีครับพี่สุภชัย
อ่าฮะ รอกันนานไหมรอกันนานมากนะวันนี้บ่ายโมงกว่าแล้ว
เอาสุดยอด ครับ โอ้ยบ่ายโมงจะครึ่งแล้วพี่
บ่ายโมงจะครึ่งแล้วใช่ไงเพราะว่าเพราะว่าเราเรา
โอ้ย เรามีปัญหานิดหน่อย
หา Wi-Fi
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเออระบบระบบ
เออ ระบบระบบระบบครับ
ระบบ
มีปัญหานิดหน่อยพักนี้
พี่ตาโตคุยไปโทรไปคุยกับมาร์คแป๊บนึง เขียวขอเคลียร์นิดนึง
ขอเคลียร์นิดนึงเนี่ยเดี๋ยวขอดูในเฟซเพจนิดนึงเอามาแล้วมาได้ละ มันจะเป็นอย่างนี้เอ่อระบบ สมัยเนี้ยอย่าง ไอ้ล่าสุดที่ใช้อันนี้มาเนี่ยต้องรู้จักพลิกแพลง
ครับ
เนื่องจากว่าครั้งหนึ่งก็เคยใช้แบบนี้เพราะว่าใช้
ครับ
เพจไม่ได้
ครับ
ไม่รู้ทำไมเป็นการปรับปรุงเขาอาจจะบอกว่ามันเป็นการปรับปรุงระบบหรืออะไรอย่างนี้
อืม อ่าใช่
อ่าเพราะฉะนั้นคือบางทีก็กระตุกนิดหน่อยมาช้านิดหน่อยหรือบางใครแบบว่าไอ้บางคนแบบว่าดูดู Facebook ไม่ได้
อืม
หรือดูแล้วคอมเมนต์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปบางทีอาจจะต้องถึงขั้นติดตั้งใหม่
อืม
เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวพอพี่กลับไปพี่ต้องไปพิจารณาวันนี้ว่า ไปเอาออกเลย
อืม
แล้วก็ไปติดตั้งใหม่ทำความรู้จักกันใหม่
โอเค
มันแบบหน้าเก่าๆแล้วมันอาจจะเบื่อเราไงลุง
โอเค
อ่ะมาทีนี้มาเข้าเรื่องกันสวัสดีกันยังเมื่อกี้ยัง
ยัง
สวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะพบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ มาพูดถึงเรื่องประตู ประตูเข้าบ้าน
ครับ
ทั่วไปเรามักจะรู้กันว่าจะต้องเป็นประตูไม้
ใช่
เปิดเข้า
ใช่
ใช่ไหมลุง
ใช่ครับ
เอ่อไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ถ้ามีสองบาน ก็ต้องเปิด ให้เท่ากันทั้งสองบานไม่มีบานไหนบานหนึ่งเล็กใหญ่
ใช่ ใช่
มีคำถาม คุณพร้อมไหมคำถามถามว่า ประตู เปิดเข้าถึงจะดีเพราะว่าเป็นการต้อนรับแขก
พลัง
คือเข้ามาเลยคุณแตงคุณต้องทำทำท่าเหมือนสมมุติว่าถ้าเกิดว่าประตูเปิดออกเท่ากับคุณต้องถอยหลังก้าวหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่
พลังมันก็จะสะดุด
เปิดออกมาเราต้อง
อ่ะ
อ่าเราต้องถอย
มันจะชะงักไปหนึ่งก้าว
ใช่
ทีนี้ประตูนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นประตูข้างนอกอะ เปิดออก แต่ประตูข้างใน
เปิดเข้า
เปิดเข้า ม
อยู่อยู่ในวงกบเดียวกัน
ี ก็เรียกง่ายๆว่าข้างในเป็น มุ้งลวด
โอเค
เออ เดี๋ยวเอารูปให้ดู ทีเนี้ย แล้วพลังมันจะเป็นยังไง อ่ะ คุณดูภาพนี้ นี่ไง
ครับ
อันนี้คือบานนอก
โอเค
ส่วนอันนี้คือบานในเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเปิดเนี่ย
โอเค ก็ต้องเปิดบานนอกแล้วก็ผลักบานใน อ่า
หรือถ้าอยู่ข้างใน
ก็ต้องเปิดก็ต้อง
ด้านในแล้วก็ผลักบานนอก
ผลักบานนอกออก
อ่ะ มันมีผลทางฮวงจุ้ยยังไงลุง
โอเค
เอาดูรูปก่อน
อ่ะ ดูรูป ดูรูป
อันนี้ก็เรียกประตูสองชั้น คือถ้าเราอยู่ด้านนอกเราจะเห็นประตูไม้ก่อน
ใช่
เข้าไปข้างในถึงเห็นประตูมุ้งลวด
ครับ
นะฮะ แต่คราวนี้ทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะนับประตูไม้เนี่ยเป็นหลัก ประตูมุ้งลวดไม่สามารถนับเป็นประตูบ้านได้
อืม
อ่า
ในทางฮวงจุ้ย
เนี่ยอันนี้มุ้งลวด
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยในบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า สภาพอากาศมันร้อนไง
อืม
คือมีประตูบ้านแล้วเสร็จแล้วก็คืออยากต้องการเปิดประตูเพื่อระบายอากาศรับลมอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เลยมีความคิดที่ไปทำประตูเหล็กดัดมุ้งลวดซ้อนเข้าไป
เพื่อเปิดประตูหน้าตลอดเวลา
เออเพื่อเปิดประตูหน้าตลอดเวลารับลม
อ่า
ขณะเดียวกันก็คือ ป้องกันภัยตัวเองอ่ะก็คือมีประตูเหล็กชั้นนั้นเนี่ยอยู่เข้าไปแต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาไม่นับประตูมุ้งลวดเป็นประตูบ้าน
อืมอืมอืม
อืม
เขาจะนับเฉพาะประตูที่เป็นืบานทึบจริงๆ
อ ม ค่ะ
เป็นประตูบ้าน
อ่า
เพราะนั้น ทุกบ้านที่มี
แบบนี้
บานมุ้งลวดเนี่ยไม่นับว่าเป็นบานประตู ของบ้าน อืม
โอเค ถ้างั้นแสดงว่ายังมีได้ แต่มัน
คือถามว่าจะมีได้หรือไม่เนี่ยโดยปกติเนี่ย
อืม
บ้านเนี่ย เขามักแค่มีแบบประตูชั้นเดียวจะมีประตูซ้อนกันเป็นสองชั้น แล้วประตูที่ถูกหลักฮวงจุ้ยคือประตูที่คุณตาตรงบอกมาแล้วคือ เป็นประตูที่เรา
ผลักเข้าใน
อืม
อยู่ข้างนอกเราผลักเข้าในเพื่อว่าพลังที่มากับเราก็
อืม
เข้าบ้านได้โดยสะดวกไม่ต้อง
ไหลเข้าไปเลยอืม
อืม
ถอยหลังถ้าเกิดกรณีเราเปิดออกเนี่ยเราต้องถอยหลังมาหนึ่งก้าว มันก็เป็นการทำให้พลังเนี่ยมัน
พลังถอยหลังกลับ
ถอยหลังกลับ เพราะฉะนั้นบ้านที่ถูกฮวงจุ้ยส่วนใหญ่ต้องเป็นบ้านที่ประตูเนี่ยเปิดเข้าอย่างเดียว
อืม
จะไม่เปิดออก
ค่ะ
แล้วก็จะไม่นับมุ้งลวด
เพราะว่ายังไงนะ ถ้าคุณมีมุ้งลวดเป็นไปไม่ได้ที่ประตูบานไม้ของคุณจะเปิดเข้าด้วยได้
ใช่
เพราะว่ามันจะ
ซ้อนกัน
คือมันจะขัดแย้งกัน
มันเข้าไม่ได้วง วงกบมันคน
คือวงกบมันคนละวงกบแต่คราวนี้มันจะไป
แล้วก็ใช่
อืม
เขาเรียกว่าก็เรียกภาษาเขาเรียกเกยกัน
อ่า
อืม
มันจะไปเกยกัน แล้วมันทำให้เปิดได้ไม่เต็มที่ด้วย
ถูก
อ่าเพราะนั้นมัน
ค่ะ
มันก็คือไม่ควรมีอ่ะดีที่สุดประหยัดตังค์ไป
อืม อ่ะ
เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเอ่อประตูหน้าเนี่ยอาจารย์ไม่ให้ได้เปิดเปิดเปิดตลอดอยู่แล้ว
อืม ใช่ให้ปิดตลอด
เราเราก็ไม่จำเป็นต้องมีมุ้งลวด
ใช่
อืม
อืมอาจารย์จะให้เปิดแค่หน้าต่างเวลาระบายอากาศ
หน้าต่าง คือหน้าต่างคุณมีมุ้งลวดได้
อ่า
อืม
อืม ก็เป็นนั้นว่าถ้าใครอยากจะทำให้มันถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยต้องทำแบบนี้
ครับ
อย่างเงี้ยเอฟ
ครับ
ซี ก็คอมเมนต์มาบอกว่าเหมือนที่บ้านเลย ไม่ต้องอะไรหรอกเหมือนบ้านหนูเหมือนกันบ้านแม่
อืม ครับ
บ้านแม่เนี่ยคือเขาก็จะคิดอย่างนี้ คนมีอายุอะเนาะ
ครับ
อยู่บ้าน เพราะฉะนั้นตัวเองก็จะต้องเปิดรับลมอย่างที่บอก
อืม
แต่หนักซ้ำซ้อนคือที่บ้านแม่ของพี่ตาโตเนี่ย มีตัวล็อกอะ
อ่า
อย่างไอ้มุ้งลวดเนี่ยมันไม่ได้ปิดปุ๊บธรรมดาใช่ปะหรือว่าเลื่อนธรรมดาหรืออะไรธรรมดา
อ่าอ่าอ่า
เขาจะมีไอ้ตัวล็อกด้วย แล้วก็ล็อกไว้
สายยูเลย
ล็อกกุญแจเลยล็อก
เออให้ลงอ่าไม่ให้
ถูกพอเวลาจะออกทีนึงก็ต้องไข
ครับ แต่แต่ประตูไม้เนี่ยเปิดขาไปเลย
ไขสองที ใช่
อ่า
อืม
เข้าใจครับ
มันก็เท่ากับเข้าบ้านไม่ได้อยู่ดีอะแขกมายังไงก็เข้าบ้านไม่ดี ก็เท่ากับปิดประตูอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ
อ่า อ่า อันนี้เป็น เอ่อ เรื่องหนึ่งสำหรับประตูที่มีสองชั้น
ครับ
อืม
ทีนี้มาถึงประตู ปกติใช้ประตูไม้
ครับ
บางบ้านที่เป็นประตูกระจก กระจกเนี่ยก็มีสองแบบอีกเหมือนกัน
ครับ
มีแบบที่เปิดเข้า หรือจะเปิดออกก็แล้วแต่หรือเปิดทั้งเข้าและออก
ใช่ อ่า
ลุงนึกออกปะ
เข้าใจ
บานแบบจ้า
ส่วนมากจะใช้ออฟฟิศ
จ้า สวิงได้ด้วยจ้า
อ่า สวิงได้สองทางเลย
อาจจะประเดเฮ้ยอย่างนี้ได้เลยเนี่ย
ถ้าคุณไม่ล็อกเนี่ยสวิงสองทาง
เออ แล้วมันมีผลไหม อ่า อย่างเงี้ย ใครมาปุ๊บ ถ้าไม่เขียนคำว่าผลัก หรือเขียนคำว่าดึง
อืม
ก็เอาที่คุณสะดวกเลยจ้า อยากจะผลักก็ผลัก บางคนก็ดึง
ใช่
บางคนเข้าไปผลักออกมาดึงออกมา
ปรากฏเป็นเลื่อน
เออ
เคยไหมพี่
เคย
เราเราผลักผลักใหญ่เลยโอ้โหจะแตกเอาอะปรากฏว่าเอาเลื่อนครับเลื่อนครับเลื่อนโอ้โห
เออเออ ใช่ เออ อ่ะ แล้วไอ้ประตูที่มันสวิงเข้าและออกได้อย่างเงี้ย
ดีไหมพี่
อ่ะ ผลทางฮวงจุ้ยเป็นยังไง
ผลในทางฮวงจุ้ยก็คือ มันก็ทำให้พลังมันปั่นป่วนเนี่ยนึกออกไหม คือพอจะมาวันนี้อ้าวคุณผลักเข้ามันก็เข้าตาม
อ่า
แล้วพอคนมาอีกวันหนึ่งเอามันโดนผลักออกมันก็ถอยหลังกลับ
เสยหน้า
เพราะนั้นมันคือทำให้พลังที่มามันสับสน
งง อืม
แม้แต่คนคนที่มาเยี่ยมเยียนสถานที่นั้นก็เหมือนกัน
อ่า
จ้ะ
ทำไมบางวันผมผลักเข้าได้ทำไมบางวันผมต้องดึงออก
เออ
อ่าอันนี้มันนี้แล้วแต่อารมณ์ของคนใช่ไหมว่าจะดึง
เออใช่ค่ะ
ว่าจะคุณจะผลักเข้าหรือดึงออก
ถนัดยังไง
ถนัดยังไงเช่นนี้มันทำให้พลังมันสับสนไง
เออ
เพราะในทางฮวงจุ้ยถึงได้กำหนดว่าถ้าเป็นลักษณะเหมือนเป็นสถานประกอบการส่วนใหญ่เนี่ย
อ่ะ
เขาถึงมีคำว่า
ผลัก
ผลัก
เข้า
หรือดึง
อ่าหรือดึง
อืม
อ่าซึ่งถ้าเกิดเป็นตามหลักฮวงจุ้ยก็ส่วนก็จะคือให้
ผลัก
ผลักเข้าไป
อืม
อ่า
ซึ่งพลังก็จะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าโดยอ่าแน่นอนเพราะฉะนั้น
อ่า
ทุกคนที่มาถึงสถานที่นั้นก็คือทุกคนก็ผลักประตูเข้าหมดเพราะฉะนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางที่แบบทุกคนเห็นปุ๊บก็ปฏิบัติเหมือนกันหมด อันนี้ก็ทำให้พลังเนี่ยเข้าสู่สถานที่นั้นได้แบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไป
อ่า
อืม
เอาจริงๆนอกจากคุณจะเขียนคำว่าผลักอ่ะคุณสามารถทำเหมือนกับไอ้ตัวล็อกอ่ะให้ให้ข้างบนหรืออะไรก็ตามให้มัน
ตัวล็อกได้
ดึงไม่ได้
มันมันออกไม่ได้
ดึงออกไม่ได้
ครับ
อย่างนั้นละกัน
ใช่ อ่า อันนี้แล้วแต่วิธี
อ่ะทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งตรงที่คุณแตงบอกเมื่อกี้ว่าแล้วถ้าประตูเลื่อน
อ่าบันบัน
อ่าฮะ
บานเลื่อนเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวาก็ได้หรือเลื่อน
เลื่อน ครับ
อ่า
บานเดียวก็ได้อ่ะ
อ่า
มันไม่ใช่อยู่ในกฎของการผลักเข้าหรือดึงดึงออกแล้ว
ครับ
ทีนี้แล้วในทางฮวงจุ้ยมันเป็นยังไง
ในทางฮวงจุ้ยถือว่า ถ้าการผลักเข้าไปเนี่ย หมายความว่า พลังเนี่ยมันถาโถมเข้ามา
อืม
แล้วมันก็แบบไปได้แบบต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ถูกขัดขวางหรือสกัด
อือหือ
การเดียวกันเนี่ย ประตูบานเลื่อนเนี่ย ทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นประตูที่แบบ มีความสำคัญรองลงมา อ่า เพราะว่าประตูมันมีการเลื่อน เลื่อนออกมาอย่างเงี้ยมันไม่เป็นการแบบดันพลังเข้าไป
อือหือ ค่ะ
นะฮะ คือยังไงคือมันก็มันถูกสกัดกั้นก่อนแล้ว
ครับ
อืม
แล้วคราวนี้กว่าที่มันจะเข้าไปได้นี่มันต้องรอแบบบานประตูค่อยเปิด ตอนแรกมันก็จะเข้าแบบช่องน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นึกออกไหม
ครับ
จากช่องเล็กๆก็เป็นช่องใหญ่ช่องใหญ่ขึ้น มันไม่เหมือนกับการเปิดประตูทีเดียว คือมันถาโถมเข้าไปได้ได้ทีเดียวจำนวนมาก
อืม
เพราะฉะนั้นประตูบานเลื่อนถึงเป็นประตูที่ว่าพลังเนี่ย เข้าเข้าบ้านเนี่ยหรือเข้าสถานที่ต่างๆเนี่ยเป็นรองจากประตูผลักเข้า
อืม
อืมเข้าไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อ่าครับ
ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวถามทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงก่อนที่จะไปหัวข้ออื่นคือลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่ตอนที่ท่านอาจารย์ไปตรวจให้
ครับ
ตามกฎหมายของแต่ละประเทศบางบางประเทศหรือหลายประเทศเลยแหละฟิก ว่าเพื่อความปลอดภัย ให้ประตูบ้านเมืองของเมืองนี้เป็นเปิดออก
อืม
เพราะเขามองในแง่เกิดมีอะไรในบ้านเขาไม่ได้มองแง่
โอเค
โจรกรรมแต่เข้าบ้าน เขามองในแง่ว่าถ้ามีอะไรในบ้านตัวเองอ่ะจะได้
ได้ผลักไปเลย
จะได้หลุดออกจากบ้านไปได้ง่ายๆแล้วเขาก็มองในแง่ถ้าใครที่จะมามันก็ไม่เข้าบ้านง่ายๆเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ความปลอดภัยไอ้ไอ้คนนั้นมันก็จะถูกเหมือนกับแบบ
ดันกันไปเลย
ดันออกไปไง
ครับ
เอออย่างเงี้ยซึ่งมันผิดตามหลักฮวงจุ้ยเลยลูกศิษย์ต่างประเทศก็แบบตายเร็วตายเร็ว
อืม ทำไงดี แก้ไม่ได้ด้วย
แค่นี้ก็ไม่ได้แน่นอน
ผิดผิดกฎเขต
ต่อให้คุณ ไปแอบทำเนี่ยมันต้อง จะซ่อมจะอะไรมันต้องอะไรนะไปไปเขียนใบ
ไปเขียนใบคำร้องที่
แจ้ง
คำอ๋อ
เขตครับ
อย่างเงี้ย เอาไงดีอย่างเงี้ยกับลูกศิษย์ต่างประเทศจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามเข้าไปแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ต้อง
คุณก็ไปแก้ตรงอื่น
อ่า ใช่ใช่
ใช่
คือเรื่องประตูเนี่ยก็อาจจะแบบว่า
อืม
ไม่สามารถดำเนินการแก้ไขถูกตามหลักฮวงจุ้ยได้ คุณก็ไป เตรียมในเรื่องของ จัดเส้นทางของพลังให้เข้ามาถึงประตูหน้าให้ได้มากที่สุด
อ่า
ใช่
โดยการติดโคมไฟต่าง
ค่ะ
อาจจะจะอาจ
อืม
ๆอ่า
จะใช้ตัวนำพลังอย่างอื่น
ใช่ตัวนำพลังอื่นหรือแบบ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่า มันมีโอกาสที่เราสามารถใช้วิธีการแบบแขวนโคมไฟ
อืมอืม
หน้าบ้าน
อ่า
อ่าก่อนเข้าบ้านเนี่ยให้เป็นจุดรวมพลังไว้ก่อน
เงินทอง อ่าโอเค
อ่าถึงแม้คุณจะเปิดออกก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นมันถูกรวมพลังไปก่อนแล้ว
อืมอืม
ครับ
อ่ามันก็ยังมีโอกาสที่แบบว่าพลังเนี่ยเข้าบ้านได้มาก
อ่า
อืม
อ่าเนี่ยเราไปแก้ตรงนั้นแทนกันละกัน
ใช่ หรือพื้นที่ด้านหน้าบ้านทำให้เป็นลานโล่งเพราะว่าส่วนใหญ่บางประเทศจะชอบปลูกต้นไม้
ใช่ ลานโล่งนิดนึง
ใช
เป็นสวน่เป็นหญ้าเป็น
ใช่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ปรับตรงนั้นไป
เออ
เรา
ครับ
คุณก็
ก็เอาไปรวมพลังมันกันก่อน
ใช่
ใช่
แล้วค่อย
ให้มีที่รวมพลังก่อน
อืม
หาวิธีเข้าบ้าน
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
อืมอ่ะไว้พี่จาโตสวยขึ้นทุกวันนะคะ <laughs> อันนี้นอกรอบมาไปไปไปเรื่องอื่นเรื่องอื่นขอบคุณค่ะ
เออ <laughs> หายไม่ถูกเลย
เอา
โอเค
<laughs> อ่านคอมเมนต์ไงทีนี้มาถึงเรื่องเคล็ดฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มา
เออ โอ้นี่เก่านะ
ไม่ได้พูดมานานแล้วเคล็ดนี้ พอดีวันนี้เจอ
เอ่อเคล็ดนี้เรียกว่าเป็นองค์เทพองค์หนึ่ง
อ่า
ในหลายๆองค์ในทางฮวงจุ้ย
ค่ะ
เรียกว่าเทพเจ้าเงินตราที่เราเรียกแบบทั่วไป
เทพเจ้า ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นชื่อภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเทพเจ้ากุงหมิง
เทพเจ้ากงหมิง
สัญลักษณ์ของท่านก็คือท่านจะนั่งบนเสือ
อืม
นะฮะ
จ้ะ
เอ่อ มือข้างหนึ่งท่านก็จะถือถือกระบี่อีกข้างหนึ่งท่านก็จะถือแบบเขาเรียกอะไรนะก้อนทองบ้างหรือเป็นหม้อเงินหม้อทองบ้างอะไรประมาณ
ใช่ครับ อืม
ค่ะ
นี้เป็นทรัพย์อะถ้าเป็นก้อนทองก็ก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยให้รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของเทพเจ้าเงินตราที่จะให้โชคให้ลาภ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าใครบูชาไว้ก็จะทำให้เรามีความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ตำแหน่งโดยทั่วไปถ้าเราไม่ทราบทิศก็คือ วางไว้ในตำแหน่งห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นได้
ค่ะ
อ่าก็หันหน้าเข้าหาจุดกลางบ้านไป
อืม
อันนี้ไม่ต้องไปฟิกทิศ แต่ถ้าเกิดใครที่เรียนฮวงจุ้ยมา ท่านทราบทิศของท่านว่าทิศไหนเป็นทิศแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยทิศแห่งความเจริญของท่านท่านก็ไปตั้งตำแหน่งทิศนั้นได้อันนี้ไม่ไม่เสียหายใดๆนะฮะ ส่วนบ้านอื่นๆนะฮะถ้าต้องการตำแหน่งที่เรียกว่ากระตุ้นทรัพย์สินเงินทองแบบ เฉพาะตัวเฉพาะตนเนี่ย บ้านนั้นควรต้องเชิญท่านอาจารย์ไปกำหนดทิศตำแหน่งตั้งเทพให้เพราะว่าในแต่ละบ้านนี่จะมีตำแหน่งตั้งเทพที่แบบให้ความเป็นมงคลเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
เพราะท่านอาจารย์จะดูประกอบทั้งดวงคนด้วยทั้งดวงบ้านด้วยประกอบกันแล้วจะกำหนดตำแหน่งตั้งเทพให้
ค่ะ
ครับ
อ่า เอฟ ซี ตัวยงมาบอกว่าสุดยอดครับ จัดรายการจนได้เก่งจริงๆ ตามอยู่ ก็รู้ว่าเน็ตไม่มี นี่มีคอมเมนต์ของลูกศิษย์รายหนึ่งบอกว่าประตูที่บ้านนะย้อนกลับไปหัวข้อประตูนี้
ครับ
ด้านซ้ายเล็กกว่าด้านขวา อันนี้เป็นข้อต้องห้ามอย่างหนึ่งที่เราพูดไว้ตั้งแต่แรก
ใช่
คือมันร้ายแรงขั้นบานไหนที่เล็กกว่าบานไหนอาจจะถึงขั้น เสียชีวิต จริงๆแล้วท่านอาจารย์เคยบอกเคยแซวเล่นนะ บอกว่าอ่ะสมมติใครรู้ฮวงจุ้ยใช่ไหมถ้าใครอยากให้คู่
อืม
เออ
ตัวเอง
ของตัวเองไม่อยู่
มีความสุข
เราก็ทำข้างนั้นให้เล็ก
มีความสุขบนสวรรค์
มีความสุข
เออ
อ่ะถ้าบอกว่าดานบานซ้ายเล็กกว่าบานขวา
อ่า อ่า
ซ้ายนี่คือฝั่งมังกรนะอ่ะให้เข้าใจก่อน
ซ้ายนี่คือผู้ชาย
อ่าซ้ายคือผู้ชาย
เออ
ถ้าเล็กกว่าบานขวาคือผู้ชายจะไปมีความสุขบนสวรรค์ก่อน
ผู้หญิง ไปที่ชอบที่ชอบ
ไปที่ชอบที่ชอบ
อ่าแต่ถ้าเกิดบานขวาเล็กกว่าบานซ้าย ผู้หญิงก็จะไป
ที่ชอบที่ชอบเหมือนกัน
ที่ชอบก่อน
อ่า
ผู้ชาย เสียหายขนาดนี้เลยนะ
สังเกตไหมว่าประตูลักษณะนี้เนี่ยมันอยู่ที่เดียวที่มักมีเป็นประจำ
เออ
คือคือ
โรงพยาบาล
เออทำไมอ่ะ มันจะได้เข้าๆออกๆง่ายๆ เป็นประตูคนกับประตูรถเข็นใช่ไหม
อ่าคือคือ
ด้วย
โรงพยาบาลก็ทำนั้นเพื่อแบบเข็นเข็นเตียงคนไข้เข้ามา
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้าถ้าแบบประตูบานปกติบางทีมันไม่กว้างพอไงก็เลยต้อง
ครับ
อ๋อ
มีบานบานเล็กเสริมเพื่อว่าขยายพื้นที่ไงส่วนใหญ่จะ
เข้าใจเข้าใจ อ่ะ
ใช่อ่า
เห็นในที่โรงพยาบาลมากกว่า
จริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีประตูบานใหญ่
ครับ
จะไปเปิดประตูบานใหญ่เพื่อเข้า มันก็ไม่สะดวกอีก
อืมอืม
โอ้เขาทำไว้สองบานแบบนี้
ครับ
ครับ
อ้าวนะ วิธีแก้ไขตายแล้วตายแล้ว
เปลี่ยนประตูให้มันเหลือให้มันเหลือสองบานที่เท่ากันหรือไม่ก็ต้องเหลือบานเดียว
หรือบาน หรือบานเดียวที่เป็นมงคล
อืม
ใช่
คือบางคนน่ะเขาบอกว่าเขาเข้าเข้าใจแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ เนื่องจากอ่ะโอเคอะไรเงื่อนไขอ่ะมันมีแต่เขาบอกว่าปิดบานหนึ่งคือตาย
อืม
ปิดไอ้บานเล็กอ่ะเป็นบานตายไว้โดยที่เอาต้นไม้มาตั้ง
ได้ ได้
ก็ได้
ได้
เออหรือแบบว่าทำให้เห็นเลย
เฉพาะหน้า ว่าไม่ใช้ละ
อะไร ทำรูปลักษณ์ว่าไม่ใช้ต้อง
ใช่ใช่
อ่า
ไม่ใช้จริงๆนะ
ต้องไม่ใช้เลยล็อก
ใช่
เออ
ตายได้
อ่ะทำแบบนั้นละกันนะ
ครับ ครับ
ครับ
แก้ไขเมื่อกี้คนที่บอกมาว่าเป็นแบบนี้ลองไปแก้ไขดู
อืม
เออ
ถ้าสมมุติเปลี่ยนไม่ได้นะ
อืม
ก็ทำวิธีเบื้องต้นไป
คืออย่าไปใช้งาน
ใช่แล้วก็พยเนี่ยอย่างพี่ตาโตบอกเอาต้นไม้บังเอาอะไรบังให้มันดูว่ามันมันมันไม่มีประตูอีกบานหนึ่งที่มันเล็กกว่า
อืม อ่าฮะ ค่ะอ่ะ เอฟ ซี ตัวยงบอกเห็นด้วยค่ะพี่ตาโตหน้าสวยขึ้นทุกวันจริงๆเดี๋ยวเจอหน้าทักทายนะคะมีของรางวัลให้นะคะพี่ณรงค์ เอฟ ซี ตัวยงมาต่อทีนี้คุณแตงมี
เออ
<laughs> มีอะไรถูกใจไหมวันนี้
ถูกใจเหรอไม่มีครับ
เออเออ มีฮวงจุ้ยในใจเลยใช่ไหมงั้นก็มาพบกับฮวงจุ้ยในใจ
ใช่ครับครับ แห่งตามุกดำ
ฮวงจุ้ยของ
ท่านอาจารย์มานะครับ
ค่ะ
ยิ่งก้าวหน้าไปในชีวิตเราก็จะยิ่งทราบถึงความสามารถอันมีจำกัดของตนเองคนเราไม่มีวันทราบว่าตนเองทำอะไรได้บ้างจนกว่าจะได้ลงมือทำ
ยิ่งอะไรนะ
ยิ่งทราบถึงความสามารถอันมีจำกัดของตนเอง
ยิ่ง อ๋อ
อืมก็
อ๋อเราต้องรู้ศักยภาพของเราอ้าวอุ้ยถ้างั้นต้องต้องค้นเลยนะบางคนไม่รู้
อ่า คือคือบางคนอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองมีศักยภาพแค่ไหน
อืม
พอเรายิ่งก้าวหน้าเข้าไปเราเราตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีศักยภาพเพียงพอ
ก้าวหน้านี่คือยังไง
ดีดีขึ้นพัฒนาขึ้น
พัฒนา แล้วก้าวไกลอ่ะ
ก้าวไกลก็เป็นสีส้ม
โอเค
ครับ
อ่าก้าวหน้าไปให้รู้เรื่อง
ครับใช่
<laughs> เออ
ก้าวหน้าก็
ยิ่งเพิ่ม
ยิ่งยิ่งยิ่งเหมือน เพิ่มเพิ่มความสามารถเราเพิ่มขึ้น
อืม
พัฒนาขึ้น
แต่บางคนอาจจะคิดว่าเรามีความสามารถอยู่แค่นี้
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
เพราะเรามันเราไม่ได้เคยเราเราเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่มีไม่มีความก้าวหน้ามากดดันเราไง
ไม่เคยแสดงออก ไม่มีการแสดงออก อืม
เราก็เลยคิดว่าเออแค่นี้แค่นี้แหละแต่พอเราเราเหมือนเราอาจจะ
มีโอกาสได้ทำ
สมมุติเรารับผิดชอบมากขึ้น
อ่า
เราคิดว่าเออเราก็ เออเราทำไมเราเราเราดูแลได้มากขึ้นเราก็ดูว่าโอ้เราประสิทธิภาพเราสูงขึ้นนะ
อื ม ค่ะ
อ่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นตัวบังคับให้เรามีความสามารถที่ เพิ่มกรอบมากขึ้นอีก
พี่แตงพูดทำให้นึกถึงลูกศิษย์บางคนน่ะบอกว่าเราบอกให้มาเรียนฮวงจุ้ยไงลุง
ครับ ครับ
เขาบอกอ๋อ
ไม่ว่าง
ไม่ใช่ไม่ว่างด้วยเขาบอกว่าหัวไม่ไปไม่น่าจะเรียนเข้าใจ
อ่า เออ
ไม่น่าจะรู้เรื่องแค่นี้ก็คือเหมือนไม่ค่อยรับสมองไม่รับ
ใช่ ใช่ใช่จะ
อะไรอย่างเงี้ย
จะจะเรียนเข้าใจเหรอคะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยคือคุณปิด
ทั้ง ทั้งทั้งที่ยังไม่มา
ถูก
เออ
คุณปิดกั้นหรือบางคนก็มาแล้ว
อ่า
แต่ว่าบอกว่าเนี่ยเจอเจอบางรายจนกว่าที่จะทำเองมาแล้วแล้วก็บอกว่าเออฉันคิดว่าฉันน่าจะเรียนรู้ไม่ได้ดีแล้วให้อีกคนนึงมาเรียน
น่า อืม
ให้อีกคนนึงมาศึกษาแล้วก็ให้มาสอนให้มาคอยทำอะไรให้ตัวเองสุดท้ายวันหนึ่งตัวเองถึงรู้ว่าอ๋อถ้ามาเรียนรู้ด้วยตัวเองจะเข้าใจมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ยาก
ไม่ยาก
เอาดีๆบางคนกลัวไปเองว่าเฮ้ยจะต้อง
ใช่
เรียนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไหม
ใช่
แล้วเรียนกี่ชั่วโมงถึงจะเข้าใจ
อ๋อใช่ประเด็นนั้นถามเยอะทีนี้เรา
คุณแตงต้องอธิบายหน่อย
อ่ะ
เราตอบไม่ได้หรอกครับว่า
ว่าการเรียนฮวงจุ้ยนี่มันยากยังไง
คือมันยากยังไงมันเออมัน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 ถามว่ามันยากยังไงมันตอบไม่ได้เหมือนกันคือบางคนมันยากสำหรับบางคนแต่บางคนก็ง่ายมันเหมือนเราเรียนหนังสืออะครับ
มันไม่ได้ยากไง อืม อ่า
ค่ะ
คือ
บางวิชาเราชอบบางวิชาเราไม่ชอบ
อืม
แต่มันอยู่ที่ความตั้งใจว่าเฮ้ยถ้าพี่ให้ให้เวลากับมันให้เวลากับมันสมมติวันแรกว่าไม่เข้าใจสัปดาห์หนึ่งเข้าใจไหมเดือนหนึ่งเข้าใจไหมถ้าพี่ชอบถ้าพี่ให้เวลากับมันอ่ะผมคิดว่า สักวันหนึ่งพี่จะเข้าใจ
อืม
การการเรียนการเรียนการสอนฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ย ท่านอาจารย์มีมีบทหนึ่งบทสองบทสามไหม
ไม่มี
ไม่มี
อ่า
มาเรียนไปเรื่อย
ไม่มี เรียนไปเรื่อยๆเลย
เพราะนั้นเพราะนั้นใครที่บอกว่าต้องการเรียนบทหนึ่งเนี่ย กลัวตามเขาไม่ทันนี่มาเรียนได้ไหม
ๆได
ได้
้
อ่า
ได้
เพราะไม่มีบทหนึ่ง
มันไม่มี pattern ตายตัวบางคนมาเรียนกับอาจารย์เนี่ย
อ่า
อืม
เข้าใจของอาจารย์แล้ว
ค่ะ
ย้อนกลับไปดูของเก่าได้กลับไปดูของดั้งเดิมกลับไปดูของของใหม่ของอะไรคือเหมือนเอาไปปติดปต่อเองได้ทุกคนทุกคนไม่มี
ค่ะ
pattern มาตรฐานว่าเออ
อืม
จะต้องเรียนอะไรก่อน
ก็หมายความว่าวิธีการสอนฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เนี่ยคือท่านเอาเขาเรียกหลักความจริง
อืม
อืม
จากการตรวจบ้านหรือหลักวิชาเนี่ยมาสอน
ครับ
ค่ะ
ท่านจะไม่แบบมาว่าคุณต้องเริ่มจากกอไก่ขอไข่
ใช่
อืม
หรือว่าถ้าเกิดคนมาเรียนที่หลัง ท่านจะตามทันไหมเนี่ย
อืม
ตามทันทุกคน
ใช่
อืม
เพราะว่าตัวอย่างท่านยกตัวอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมัน cover
ใช่ใช่
ค่ะ
เนื้อหาฮวงจุ้ยหมดแล้ว
เออ
ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจได้โดยง่าย
อ่
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าคุณต้อง
า
เรียน แล้วก็มาเรียนแบบซ้ำๆ
ใช่
ค่ะ
เพื่อทำความเข้าใจให้มากขึ้นเท่านั้นเอง
อ่า
เหมือนอ่ะยกตัวอย่างผม
อ่า
ตอนที่ผมมาแรกๆเนี่ย
อือฮึ
ไอ้วิชาการเนี่ยผมไม่เอาเลยนะ
ครับ
ที่อาจารย์สอนเนี่ยไม่เอาเลย
อ่า
สนใจอย่างเดียวอัญมณี
อ๋อ
นั่งจดจด
คุณสมบัติอัญมณี
ชอบ
จดจดจดชอบจดนี่อ่าเจ้า
สายอาถรรพ์สายอาถรรพ์
อืม
สายสารแล้วก็
อืม
แล้วก็อาจจะแบบดูบ้านที่อาจารย์สอนไปเรื่อยๆอ๋อ
อ่า
ดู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 จนจำฝังใจว่าอ๋อไอ้นี่มาเราก็จะรู้ว่าเออนี่มันผิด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 นะ
ค่ะ
อ่ะบางคนก็เรียนแบบนั้นพื้นฐานอ่ะมันต้องได้พื้นฐานมันต้อง
อ่า
อือฮึ
ได้เดี๋ยวมันก็ได้เองซึมซับเองเพราะเราเจอทุกวันเรามาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแต่ถ้าเกิดพี่มาปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่จำหรอก
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับ
อ่า
ฉะนั้นมันต้องให้เวลากับมันแล้วก็ เอ่อฟังบ่อยๆซ้ำๆ
ใช่
ใช่
อืม
มี เอฟ ซี คุณหมอพัชชีบอกว่าอยากเก่งสิ่งใดต้องให้เวลากับสิ่งนั้น
ใช่
พี่นิสานะน่าจะมาจากออสเตรเลียบอกว่าเราต้องไม่กลัวที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ
ใช่
เออ อย่าอยู่แต่ใน comfort zone
ถูก
อ่าหรือกระทั่งคุณคุณหงนะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนชอบที่จะพิสูจน์และลองทำทุกอย่างตามที่ท่านอาจารย์แนะนำอย่างนี้อ่ะมี
อืม ครับ
เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะพี่ศักดาพีคพีเตอร์ บอก เฮ้ยจริง
อ่าอ่า
อ่านี่ภาษาอังกฤษเห็นป่ะ
ใช่ใช่
ศักดาพีคพีเตอร์บอกว่าอยากให้ช่วยเปิดแมสคุยกันเพื่อการสื่อสารที่ดีครับ เอ่ออันนี้เป็นคือเขายังไงก็ยังต้องอยู่ใน ในพื้นที่ที่จะต้องระวังคนนี้ต่างหากที่จะต้องใส่แมส
ยังใน ใช่ ใช่
เออเขาถูกแล้วเพราะว่าที่ทำงานต้องบอกก่อนทุกวันนี้ที่เราทำงานกันอยู่ไม่ว่าจะไปบ้านลูกศิษย์รายไหนพวกเราทำงานด้วยการใส่แมสกันทุก
ใช่
และยังต้องตรวจ
วัน
เอ ที เค อยู่นะครับ
ตรวจ เอ ที เค อยู่เพื่อทั้งสุขภาพท่านอาจารย์
อืม ใช่
ใช่
ด้วยทั้งอะไรหลายๆอย่างเพราะเราทำงานเจอผู้คนทุกวันอันนี้คือทำถูกแล้วแต่
ถูกต้อง ครับ
ของพี่ตาโตที่จะต้องถอดเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากไมค์อยู่อยู่สองอยู่อยู่ที่อันนี้ก็เลยต้องใช้เสียงนะอันนี้
อ่าฉะนั้นเขาต้องใช้เสียงนิดนึงครับ
อืม
ก็ต้องให้เป็น ดีแล้วที่เราจะต้องยังเขาเรียกว่าอะไรนะเคร่งครัดไม่หย่อน
ยัง
ในการรักษานี้อยู่เพราะว่ามันเริ่มมาแล้วใช่ไหมมันยังมาระบาดอยู่นะ
รักษา รักษาส่วนรวมไม่อยู่ ใช่ ครับ
อย่ากาดตก
อย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจไป
ใช่ โอเคนะคะอ่ะก็อุ๊ยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องติดตามชมนะรายการ
โอ้โห
รายการพิเศษ
ไลฟ์ รายการพิเศษ
เวอร์วะอันนี้
สี่วันติดกัน
อันนี้แบบต่างแดนเลยใช่ไหม
อ่า อ่าไปต่าง
อืม
อายา
แดนอ่าถ้าไลฟ์ได้นะคะติดตามชมเป็นอ่า
ระยะระยะ
ใช่ก็คือ
อีพีพิเศษเลย
อี พี พิเศษสู่ตำนานฮวงจุ้ยฮ่องกงพรุ่งนี้ท่านอาจารย์จะไปฮ่องกงนะจ๊ะอ่ะติดตามชมแล้วก็
นี่ ครับ
จบฮ่องกงเมื่อไหร่ค่อยมาพบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดเพลงปิดนิดนึง
ับ จันจะแทน
อ่ามันยังไม่จบเลยนะจ๊ะ เออ <laughs> อ้าว
อ่า อ่ารอชมรอชม
เอ อเอาสวัสดีกันสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย นี่นี่นี่